ตอนนั้นผมอายุสิบสองปีเป็นวันลอยกระทงทางครอบครัวที่บ้านผม ค่อนข้างยากจน ผมกับเพื่อนตั้งใจจะไปเก็บเศษสตางค์ในกระทงหาเงินค่าขนม ของคนที่จะมาลอยกระทง คืนวันเพ็ญเดือนสิบสองพระจันทร์เต็มดวง ผมและเพื่อนได้มาดักรอเก็บเงินในกระทงจากคนที่มาลอยที่วัด พวกผมอยู่ห่างจากวัดเกือบหนึ่งกิโลแถวแถวที่พวกผมยืน กันอยู่นั้นสมัยก่อนเคยเป็นป่าช้าเก่า เลยค่อนข้างเงียบในเวลากลางคืนไม่มีคนกล้าสัญจรไปมา ผมลงจากท่าน้ำเพื่อที่จะว่ายน้ำไปดักรอเก็บกระทงใบแรกอย่างตั้งใจ กระทงที่ลอยมากับสายน้ำและสิ่งที่ไม่ดีเคราะห์ต่างๆที่คนลอย ทิ้งมากับกระทง คลองแถวบ้านน้ำไหลค่อนข้างแรงผมว่ายน้ำค่อนข้างลำบาก เมื่อกระทงใบแรกลอยมาถึง ผมเอามือคว้านหาเศษสตางค์ในกระทงหลายรอบผมค่อนข้างผิดหวังมากกับกระทงใบแรก ไม่มีเศษเงินสักบาท ผมคิดในใจหาไปเรื่อยๆคงจะได้เจอเงิน ตอนนั้นผมกับเพื่อนว่ายน้ำกลางคลองเก็บกระทงเริ่มเหนื่อยไม่มีแรงยังหาเงิน ไม่ได้สักบาท เพื่อนเริ่มเหนื่อยเลยขอตัวไปพักที่ฝั่งทิ้งให้ผมว่ายน้ำเก็บกระทงคนเดียว ตอนนั้นความรู้สึกกลัวว่าไม่มีเงินกินขนมมากกว่าความรู้สึกกลัวผีซะอีก พอผมว่ายน้ำเก็บกระทงได้สักพักผมรู้สึกว่ามือใครไม่รู้มาจับแล้วดึงขาผมอยู่ใต้น้ำ ผมคิดในใจว่าเพื่อนคงแกล้งแต่หันไปมองที่ฝั่งก็ยังเห็นเพื่อนยืนพักอยู่ที่ฝั่ง ตอนนั้นผมเริ่มค่อนข้างกลัวขึ้นเรื่อยๆ มือคนที่อยู่ใต้น้ำเริ่มดึงขาขวาให้ผมจมน้ำผมเริ่มตกใจเลยเอาเข่าซ้ายของผมถีบมือ คนที่จับขาผมออก ผมรีบว่ายน้ำกลับฝั่งอย่างหวาดกลัว พอขึ้นฝั่งได้ผมรีบบอกเพื่อนให้รีบกลับทันที พอรุ่งเช้าผมเล่าเรื่องที่เจอมาให้แม่ฟัง แม่ผมเลยบอกว่ามันคือผีพรายคนแถวบ้านเจอกันหลายคนแล้วไม่มีใครกล้าไปว่ายน้ำตอนกลางคืนหรอกนอกจากพวกผมที่ไม่รู้